สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยว ผมจะพาไปลอง เอ ดี วี สามห้าศูนย์ ตัวใหม่จาก Honda เดี๋ยวลองไปดูเส้นทางสัก พะเยาเชียงราย ร้อยสองร้อยกิโลพอสนุกจะได้รู้สมรรถนะมันว่า เป็นยังไงบ้าง แล้วก็ที่สำคัญทางร้านเรามีให้บริการนะครับยินดีครับผมแล้วพบกันครับ สวัสดีครับก็จะมาพูดถึงจากการใช้งานไอ้เจ้า เอ ดี วี สามห้าศูนย์ ตัวล่าสุดของ Honda เดี๋ยวเรามาพูดถึงระบบมันก่อนระบบมันก็คือมันเป็นโมเดลที่โดนออกแบบทำมาจากจากตัวแม่ของมันก็คือ เจ็ดห้าศูนย์ แต่ถามว่าสมรรถนะมันกับ เจ็ดห้าศูนย์ สู้กันได้ไหมก็คือต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้ตัว สามห้าศูนย์ เนี่ยมันโดนออกแบบโดย โดยข้อจำกัดให้ใช้เครื่องยนต์เดียวกับตัวตัว Forza สามห้าศูนย์ เพราะฉะนั้นมันจะเปรียบเทียบกับตัวตัวใหญ่ของมันไม่ได้เพราะว่ามันเป็นรถในระดับกึ่งกลางระหว่างตัวเล็กตัวกลางตัวใหญ่มันอยู่ตรงกลางพอดีคราวนี้เรามาพูดถึงถึงการใช้งานมันแล้วก็ระบบที่เป็นข้อดีกับข้อเสียของมันก็คือจุดดีของมันเลยคือ suspension suspension ก็ได้โช้คหลังแก๊สมาแล้วก็ชุดโช้คหน้า upside down สามสิบหก มิลใต้เบาะเก็บของได้ สิบแปด ลิตรไฟหน้าไฟท้ายได้ระบบ Daylight Full แอล อี ดี มาตามพื้นฐานของของของรถยุคใหม่ เครื่องยนต์ก็ ซี วี ที ซี วี ที ก็เครื่องเดียวกับ Forza จากการขับขี่ผมมองดูไม่ได้แตกต่างกันอะไรในความแรงของของเครื่องยนต์แต่สิ่งที่ต่างกันเลยก็คือการ control Handlebar Flat Bar เอ็ม เอ็กซ์ Style ก็ Feeling ก็ Sport Adventure อารมณ์เหมือนเหมือนรถยุคใหม่ทั่วๆไปน้ำหนักมันอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นิดๆซึ่งถามว่าผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม รถสูงไปไหมผมมองดูรถไม่สูงนะขาก็ไม่บัลเล่ด้วยแต่มันอาจจะสูงไปสำหรับคนที่ไซส์เล็กกว่าผมไม่ใช่ปัญหาเพราะว่ารถทรงตัวดีแล้วไม่ได้หนักอะไรมากถ้ามองในรถบิ๊กไบค์นะครับ ยี่สิบเก้า ม้าเนี่ยผมดึงสุดเลย หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ก็หน่วงละเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ รถก็เริ่มขี่ไม่ไม่ค่อยปลอดภัยแล้วผมมองดูมันเร็วเกินไปรถไม่ได้ทำมาเพื่อใช้งานอย่างนั้น ครับผมก็ครึ่งทางแล้วครับ จากเชียงใหม่มาถึงพะเยา เป้าหมายต่อไปก็เชียงรายครับในการรีวิว ADV สามห้าศูนย์ วันนี้ฮะสมรรถนะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองติดตามตอนต่อไป แต่ว่าตอนนี้ก็เส้นทางก็โอเคฮะมีทั้งแดดมีทั้งฝนก็ได้ลุยกันเต็มที่ตามตามแบบฉบับรถสไตล์ ADV โอเคครับ ลองติดตามชมต่อไปนะฮะ แล้วก็ทางฝุ่น คุณต้องเข้าใจก่อนมันมันทำมาโดยพื้นฐานของของรถสกูตเตอร์ เพราะฉะนั้นคุณจะเอาไปขี่แบบวิบากลุยจ๋าอะไรเงี้ยผมมองดูผิดผิดประเภทไปหน่อย คือไปได้ฮะทางฝุ่น ทางดินนิดหน่อย ขึ้นเขาแถวแถวแม่ฮ่องสอนอะไรเงี้ยสบายมาก แต่ว่าถ้าคุณจะเอาไปทางดินเอาไปลุยเลยเงี้ยแค่ไซส์มันก็ผิดประเภทละ อันนี้ในความคิดของผมนะฮะ มองดูตัวนี้ก็ ก็ไม่ขี้เหร่ก็น่าใช้ เก็บของได้หมวกกันน็อกสองใบ สิบแปด ลิตรใต้เบาะติดกล่องหลังหนึ่งใบ ใส่เพิ่มเข้าไปได้อีก ลองกันดูแล้วกัน ส่วนตัวผมเองผมให้รถคันนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าใช้งานแล้วก็เคียงคู่กันกับ Forza shape อย่างเดียวที่ที่มันแตกต่างกัน Suspension นิดหน่อย การ control อาจจะเร็วกว่า Forza เพราะว่า Fat Bar เอ็ม เอ็กซ์ Feeling ก็โยกดีซิกแซกดี Forza อาจจะ กึกอย่างนี้ทำให้ต้องรู้สึกว่าเราต้องเอี้ยวตัวเยอะไปหน่อย อันนี้ใช้ไหล่บังคับได้ดีกว่า ข้อเสียของมันคือทุกอย่างหัวโต กาดแฮนด์ก็ aero ละโดนลมเต็มๆหน่วง แต่ก็แลกมากับ ความสปอร์ต สไตล์สายลุย ลองดูฮะ ลองชมดูในคลิปดูเพราะว่าผมก็คิดว่าในคลิปได้ถ่ายให้เห็นในหลายมุม เช่นการเข้าโค้ง อัตราการเร่งอะไรอย่างนี้ ผมอาจจะรีวิวไม่ไม่เหมือนชาวบ้านนะฮะเพราะว่าผมไม่ได้มาขายรีวิว ผมผมมาบอกว่ามันใช้งานได้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูฮะ สุดท้ายแล้วฮะวันนี้กับการรีวิวเจ้า ADV สามห้าศูนย์ ใช้จริงขี่จริงไปก็ระยะทางตอนนี้ สามร้อยห้าสิบ กิโล เริ่มตั้งแต่ศูนย์โลฮะ ถ้าขากลับก็น่าจะมี สี่ร้อย กิโล ห้าร้อย กิโลวันนี้ฮะ รถทั้งหมดนี้มีบริการนะฮะ ให้เลือกสรรกัน แล้วก็ยังมีรถโมเดลอื่นๆ ซึ่งก็มีเพิ่มเติมตลอด ถ้าสนใจก็ยินดีได้ฮะ ที่ที่ออฟฟิศของเราฮะ พร้อมดูแลฮะ รถ ADV เข้ามาเรื่อยๆนะฮะ มีต้อนรับหน้าหนาวนี้ฮะ รวมทั้งโมเดลอื่นๆ ก็พวก Forza อะไรอย่างนี้ หรือตัวใหญ่กว่านี้ ADV เจ็ดห้าศูนย์ หรือจะเป็นพวกรถ manual Adventure ต่างๆ ก็มีเพียงพอรองรับครับ ขอบคุณฮะที่รับชมรีวิวบ้านๆแบบแบบที่เราทำกันอยู่ตรงนี้ก็เราจะทำให้ให้ดีกว่านี้ต่อไปฮะ ยินดีครับผม ขอบคุณครับ